สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อาจารย์มีทรัพย์ฝากทุกท่านกด Like กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องไว้ด้วยนะครับ หมอลักษณ์ฟันธงราศีที่ต้องระวังศัตรูจ้องจะอาฆาตคุณอยู่ โหรฟันธง ลักษณ์ เรขานิเทศเผยดวงครึ่งปีหลัง 2566 ราศีที่ในช่วงนี้ให้ระวังศัตรูคู่อาฆาตผ่านรายการ 12 ราศี กลับมาแล้วกับคำทำนายดวงชะตา ทุกวันอาทิตย์รายการศึก 12 ราศีหากใครพลาดวันนี้ไบรท์ทีวีสรุปมาให้แล้ว ด้วยหมอลักษณ์ เรขานิเทศเผยดวงครึ่งปีหลัง 2566 ราศีที่ในช่วงนี้ให้ระวังศัตรู ราศีพิจิกเกิดระหว่าง 16 พฤศจิกายนถึง 15 ธันวาคม ในช่วงนี้ศัตรูอาฆาต คนเคยเป็นมิตรสนิทกันอยู่ใกล้เป็นศัตรู คนเคยเข้าใจ ไม่เข้าใจเราต้องอุเบกขานิ่งดังนั้นแนะนำว่าศัตรูที่เป็นดวงวิญญาณเราก็ทำบุญกรวดน้ำให้เขาด้วยสำนึกของเรา และที่สำคัญก็คือช่วงนี้ระวังปากเราเผลอพูดอะไร ไม่ได้คิด แต่มันทำให้เกิดความบาดหมางเพราะเขานั้นไม่ได้อยู่ในอารมณ์ปกติที่จะฟังเราด้วยคำแบบนี้ บางทีหน้าตาเราผิดระเบียบต่อความรู้สึกเขาก็มีเพราะฉะนั้นน่ะช่วงนี้สงบเสงี่ยมเจียมตัว บวกจากนี้ไปสัก2 เดือนระมัดระวังดังที่ว่าแล้วจะพ้นเหตุพ้นภัยราศีรวยสุดตกตำแหน่งราชาโชคหลังดาวพฤหัสบดีย้ายหมอลักษณ์เผยดวงดีเป็นของคุณ หมอลักษณ์ราชสีห์เผยดวงสองราศีรวยมากรวยที่สุดดาวพฤหัสบดีย้าย ให้ตำแหน่งราชาโชคจากนี้พบเจอสิ่งดีและอีกหนึ่งราศีต้องเตือนหัวร้อนจะเป็นภัยอย่าทำอะไรที่ขาดสติเช็คดวง ราศีเมษราศีเดียวกับดวงเมือง ประมาณ 3-4 ปีดวงเมืองจะเป็นอย่างไรคนราศีเมษก็จะเป็นอย่างนั้นอะไรก็ตามที่ร้ายที่สุดมันกำลังจะเปลี่ยนเป็นดีดวงของคุณจะโชคดี และเลขมงคลที่ได้คือเลข 5 ดาวพฤหัสบดี และราหูคือเลข 8 ดาวพฤหัสบดีย้ายมาให้โชคกับคนราศีเมษแล้วอย่างไรก็ดีตกราชาโชคให้รีบลุกลงมือทำมีเกณฑ์สำเร็จและรวยอย่างแน่นอนอย่างไรก็ตามต้องเตือนราศี มีเกณฑ์หัวร้อนขาดสติไม่ดี จะนำทุกข์มาอยู่กับตัวเองหมอลักษณ์แนะวิธีแก้ ราศีสิงห์มันเกิดขึ้นได้กับทุกราศีแต่กับราศีสิงห์มันจะอยู่กับคุณไปจนถึง2 ปีครึ่งคำเตือนสำหรับคนโสดคือให้โสดต่อไปเพราะจะมีความสุขแค่แป๊บเดียว มีแล้วปวดหัวอย่าเปิดใจเลยจะดีกว่า ความทุกข์จะมีอยู่อีกยาวไกล ต้องระวังอย่าให้ตัวเองนั้นขาดสติอย่าปล่อยให้อารมณ์ร้อน อย่าอารมณ์แปรปรวน อย่าเอาอารมณ์ของคนมากมายทำให้ตัวเองนั้น จิตเสีย หยุดการฟังสิ่งไม่ดี หรือเรื่องส่อเสียดเรื่องหยาบคาย ไม่พูดเพ้อเจ้อไม่พูดโกหกจะพ้นภัย ปิดทุกการรับรู้จะทำให้ผ่านเรื่องตรงนี้ไปได้นั่นเองหมอลักษณ์ฟันธง2ราศีได้เวลาปลดหนี้ก้อนโตแล้ว กลับมาแล้วกับการทำนายดวงชะตาทุกวันอาทิตย์ รายการศึก12ราศีหากใครพลาดวันนี้ไบรท์ทีวีสรุปมาให้แล้วโดยหมอลักษณ์ราชสีห์หรือหมอลักษณ์เลขานิเทศเผยครึ่งปีหลัง 2566 ราศีที่ในช่วงนี้ถึงเวลาได้ปลดหนี้ก้อนโตผ่านรายการศึก12ราศีฟันธง ราศีที่จะได้ปลดหนี้ก้อนโตคือราศีตุลเกิดระหว่างวันที่17ตุลาคมถึง15พฤศจิกายนและราศีเมษเกิดระหว่าง13เมษายนถึง13พฤษภาคม ในช่วงนี้ปลดหนี้ก้อนโตคำว่าปลดหนี้แปลว่าคุณเป็นหนี้วินัยหนี้หลายอย่างหลายสถานหนี้ซื้อบ้านซื้อรถธุรกิจหนี้อะไรก็ตามทีเป็นหนี้ต้องใช้ เริ่มวันที่19เมษายนดาวพฤหัสบดียกมาทับคนเกิดราศีเมษ เล็งคนเกิดราศีตุล ดาวดวงนี้เป็นดาวประธานของฝ่ายสุภเคราะห์เรื่องของโชคลาภความสำเร็จที่จะเกิดจากผลบุญเป็นจังหวะที่ดีของดวงชะตาเพราะฉะนั้นบ้านรถที่ดินที่ติดหนี้จะหมด 1. ตั้งใจจะใช้หนี้เขาก่อนเพราะเขามีหนี้สิน 2. ทำบุญต่อเนื่อง 3. สำคัญนะ หาคุณสมบัติวิเศษของตัวเองว่าตัวเองนั้นทำอะไรที่ตั้งหลักตั้งตัวได้ความคืบหน้าราศีที่เจอวิบากกรรมพฤษภาคมนี้หมอลักษณ์เตือนหนักมากไปไหนต้องระวัง หมอลักษณ์ราชสีห์เตือน1ราศีที่เจอวิบากกรรมในเดือนพฤษภาคม 2566 กรรมเป็นเคราะห์ที่ติดตามมาอย่างหนีไม่พ้น ออกเดินทางตอนกลางคืนต้องระวังแต่สำหรับคนที่ทำบุญสุนทานเป็นประจำอยู่แล้วอาจจะรอดพ้นวิบากกรรมนี้พวกนี้ไปได้ ราศีเจอวิบากกรรม คือราศีกัน 17 กันยายนถึง 17 ตุลาคม ราศีกันมีคนมาหลอกลวงทำเหมือนรักแต่ไม่รัก แก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกลวง บางรายหลงเชื่อ มีการสูญเสีย สูญสิ้น เป็นวิบากกรรมต้องระวัง การไปไหนมาไหนตอนกลางคืนต้องระวังตัวไป1 ปี ทำพอตัวพอเพียงในเรื่องของการงาน อย่าประชดน้อยใจลาออก เดือนพฤษภาคมมีโอกาสได้สิ่งดีๆ ขอให้ขยันสุดกำลัง มีการงานโคจรเล็งชะตา ใช้โอกาสนี้จะดี การเรียนมีปัญหาอยู่บ้าง การเข้าหาครูอาจารย์อ่อนน้อมถ่อมตน คือวิธีแก้ การงานจะมีโอกาสผิดพลาด เอกสารสัญญา การจดทะเบียนต่างๆ ต้องตรวจสอบให้ดี ต้องระวังกรรมมีเคราะห์ แต่คนที่บุญรักษาบุญจะช่วยหนุนนำ จะไม่น่ากลัว เพียงแต่ต้องรอบคอบ การเงินมีโอกาสได้มาก ประสบความสำเร็จ ดวงการเงินส่งผลให้ได้จากการงานโดยตรง จะมีโอกาสมีโชคลาภ มีความอุดมสมบูรณ์ เรื่อง โดดเด่นในเดือนพฤษภาคมของคุณคือการเงิน เพียงเรื่องเดียว ฟันธง วิธีการแก้ไข ไม่เดินทางยามวิกาล และการอ่อนน้อมถ่อมตนสำคัญมากที่สุด นั่งสมาธิ สวดมนต์ บำเพ็ญภาวนา จะเปลี่ยนร้ายกลายเป็นดี หมอลักษณ์ฟันธง ชัด ราศีที่ช่วงนี้ ดวงดีดังระเบิด ต้องยกให้ราศีนี้ ราศีที่ช่วงนี้ ดวงดีดังระเบิด หมอลักษณ์ฟันธงเผยว่า ได้แก่ราศีเมษ วงเล็บผู้ที่เกิดระหว่าง 13 เมษายน ถึง 13 พฤษภาคม ดังระเบิดมีหลายเรื่อง แต่นี้น่ะ เป็นดังดี ราศีเมษมีดวงดาวดวงหนึ่ง คือดาวภพสุภะ ราศีธนู เป็นเรือนสุภะ เจ้าเรือนของธนูคือพระพฤหัส ตั้งแต่ 19 เมษายนที่ผ่านมา ดาวดวงนี้โคจรเข้าทับราศีเมษ สุภะมาทับลัคน์ ครูท่านว่าจะโด่งดังไม่กังขาและยิ่งใหญ่ จะมีโอกาสความดังเป็นมงคลชัย พาไปมีเงินมีทอง มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีโอกาสแสดงผลงานของตัวเองให้ประจักษ์แก่คนทั้งผอง จะเป็นมหามงคลใหญ่เลย ใครที่ราศีเมษให้มีกำลังใจ จะไปออกรายการทีวีที่ไหน จะไปแสดงความรู้ความสามารถของตัวเอง หรือจะค้าขายออนไลน์ ช่วงนี้ เอาเลย ดัง หมอลักษณ์แนะ ให้มูด้วยการไปไหว้ศาลหลักเมือง ศาลหลักเมืองประจำจังหวัด ไหว้พระแก้วมรกต ปางสมาธิ หลวงพ่อโสธรปางสมาธิ เพราะดาวพฤหัสบดีเหมือนกับวันพฤหัสบดี ดาวพฤหัสบดีมีพระตัวแทนคือพฤหัสบดีก็คือพระปางสมาธิ จะเป็นมหามงคล จะแขวนคอหรือจะไปสักการะก็ได้ หรือจะเป็นหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิง หลวงพ่อโตวัดกัลยา หลวงพ่อโตวัดเจ้าอาม ไปไหว้แล้ว ขอให้ยิ่งใหญ่ ใหญ่โต รับรองดังระเบิด ด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลนี้ที่ว่ามาหมอลักษณ์จึงนำมาเป็นบทสรุปทางโหราศาสตร์แบบฟันธงว่า ราศีที่ช่วงนี้ดังระเบิดได้แก่ชาวราศีเมษ ความคืบหน้า 3 ราศีส่งท้ายพฤษภาคมนี้ มีดวงราชาโชค หมายถึงได้โดยง่าย หมอลักษณ์ฟันธง ดูดวง3ราศีมีเกณฑ์เป็นราชาโชค ราชาโชคหมายถึงอะไรก็ได้ที่ได้มาโดยง่าย หมอลักษณ์ราชสีห์ฟันธงดวง คุณจะประสบความสำเร็จทุกประการ ไม่ว่าเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องของความรัก ถามหาสุขภาพว่าดีไปหมด ราศีมีน 15 มีนาคมถึง 13 เมษายน ราศีที่ดีที่สุดต้องบอกว่าเป็นราศีมีน เป็นราชาโชคตั้งแต่ 19 เมษายน คนราศีมีนจะมีโอกาสเหมือนฟ้าเปิด จะเป็นพลังของคุณด้วยผลบุญเก่าเกื้อกูล ประสบความสำเร็จจากนี้ไป 1 ปี คุณจะรวยสำเร็จทุกประการ แต่ต้องถูกต้องตามศีลธรรม การเรียนให้ลุยได้เลย จะประสบความสำเร็จ ดวงการงาน สว่างไสว มีเกณฑ์มีโชคใหญ่ งานจะขยับขยาย ต่อก่องานเกิด หรืองานเก่ามาจะสำเร็จ บุญจะหนุนส่งเสริมอย่างดี เกิดเป็นผลดี ความรักโคจรย้อนมาหาตัวเอง ที่รักนายหรือห่างไกลจะกลับมา คนที่พลาดพลั้งหลงผิดไป ก็อาจจะกลับมาได้ด้วยความเสน่หา สุขภาพแข็งแรงมาก มีปัญหาโรคลมในท้อง เพราะราหูเข้าต้องระวัง ราศีเมถุน 15 มิถุนายนถึง 16 กรกฎาคม ดาวหลายดวงมีองค์ประกอบรวมๆ ดาวให้คุณนั้นความรัก คนรัก มวลมิตรที่รัก และงานที่กำลังจะมีมงคลดุจราชาโชค เป็นมหามงคล ให้ชื่นอกชื่นใจ คุณจะเอื่อยเฉื่อยหมดแรงอ่อนกำลัง แต่เมื่อดาวมันดี คุณจะเฉื่อยไม่ได้ ให้ลุกมาทำเอาชนะความขี้เกียจให้ได้ จะประสบความสำเร็จมาก การเงินที่ไม่คิดว่าจะได้ก็จะได้ มีโอกาสมีโชคลาภมีช่องหนทางใหม่ๆ ความรักจะได้การสนับสนุนจากคนรักเป็นอย่างดี ความรักดี สุขภาพ ป่วย ดัดจริต ไม่ได้เป็นหนัก อย่าคิดมาก ราศีธนู 16 ธันวาคมถึง 14 มกราคม ดวงเป็นราชาโชคจะรุ่งโรจน์กว่าที่ผ่านมา การเรียนจะประสบความสำเร็จ เรียนรู้ได้ง่าย การงานมีเหตุให้วิปริตนิดหน่อย เฉื่อย เบื่อเซ็ง พอฟ้าเปิดหลัง 5 พฤษภาคมที่ผ่านมาให้ลุยเต็มที่ กิจการสมปรารถนาสำเร็จทุกประการที่ผ่านมาไม่ลงล็อก บริวารมีปัญหาจากนี้ไปจะดีมาก การเงินโคจรเป็นคู่มิตร หากเป็นหญิงจะเป็นสตรีที่ร่ำรวย บุรุษก็ร่ำรวยเช่นเดียวกัน มีโอกาสดีจากนี้ไป 2 ปีครึ่ง สิ่งที่คุณคิด พูด ทำ รับรอง ความเฮงปัง การเรียน การเงิน ความรัก สุขภาพทุกเรื่อง ลงล็อกดีมาก